นี่เราก็จะบีบมะนาวใส่เลย ก็แล้วแต่คุณชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ใส่ไป แล้วเราก็จะมาชิมรสกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะ วันนี้ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะ Thank you so much everybody everyone. This is my risotto. โอเคค่ะ ข้าวเราก็พอดีเป๊ะๆเลย ตักให้เพื่อนๆดูสิคะ ดูสิคะ เนาะน่ากิน โอเค เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวจะแห้งมากเกินไป โอเค ตอนนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะคะง่ายๆเอง บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะ บ๊ายบายเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ช่อง madam finland บ้านนอกมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำอาหารเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำริซอตโต้นะคะ มาทำริซอตโต้ แล้วก็ เราจะไปดูว่าเราทำมีอะไรใส่บ้างนะคะเนาะ ก็จะเป็นอาหารของ น่าจะเป็นอิตาลีใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าคุณสามีขอมาเนาะ จัดให้ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งหั่นหอมเสร็จก็ หอมเข้าตาเพื่อนๆ ไม่ใช่เศร้าใจร้องไห้ก็อะไรนะคะ เพราะว่าหอม หั่นหอมสองหัว แพ้หอมอย่างแรง จ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ วิดีโอใหม่ๆของจุ๊บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อันนี้เราก็จะมาใส่เนยนะคะเพื่อน ใส่เนยนะคะ ใส่เนยแล้วก็น้ำมันนะคะ เนยกับน้ำมันก็กะๆออกไป เราจะมาผัดหัวหอมกับกระเทียม อันนี้นะคะก็บอกลืมบอกไปก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้าน นี่ค่ะ เราก็จะใส่หัวหอมนะคะ หัวหอมที่เราหั่นไปเรียบร้อยแล้ว พอดีจุ๊บหัวหอมขาวมันหมดเนาะ ก็เลยใช้หัวหอมแขกอินเดียไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้กระเทียมกับหัวหอม แล้วก็เอานำไปผัด ผัดให้นิ่มนะคะ อันนี้ก็ใส่ข้าวลงไปแล้วนะคะ หัวหอมเราก็คือว่านิ่มและใสแล้ว เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะคะว่าข้าวประมาณเท่าไหร่นะคะ ข้าวก็ประมาณ1แก้วนี้1แก้วนี้ก็250 ml นะคะเพื่อนๆแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดไปเรื่อยจนข้าวเราสุกเกือบสุกนะไม่ใช่เกือบสุกเกือบจะแบบ ออกเป็นสี เหลืองๆนะคะเพื่อนออกเป็นสีเหลืองๆแล้วก็ นะคะไฟก็จะทำไฟอ่อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันไหม้เนาะ นี่เราก็หั่นปาปริก้านะคะเป็นปาปริก้าเหลืองจะแดงจะเหลืองจะเขียวก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะก็ตามใจชอบเนาะ เราก็จะมาใส่ปาปริก้านะคะเพื่อน ผัดลงไปเลย ถ้าผัดปาปริก้าพร้อมข้าวปาปริก้าเราก็จะสุกมากเกินนะคะเราก็จะอาจจะเละได้ นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเริ่มใส่น้ำนะคะตอนนี้ข้าวเราก็เริ่มเปลี่ยนสีเนาะออกจากน้ำตาล เราก็เร่งไฟแรงด้วย ใส่น้ำทีละนิดก่อนเนาะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำใกล้จะงวดนะคะเราก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆจนข้าวจะสุกเราถึงจุดเติมนะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่เกลือนะคะประมาณ1ช้อนชาครึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใส่น้ำสต๊อกด้วย นี่จ้ะ นี่เราก็จะเอาน้ำ ออกของคโนนะคะเป็นคโน อะไรก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ที่บ้าน แต่ความจริงแล้วก็ใช้คโนปลาเนาะ แต่ว่าบ้านเรามันไม่มีคโนปลามันก็ต้อง ใช้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ให้หมดลงไปเลย แล้วก็ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ ข้าวเราก็จะเหนียวหนึบนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี ทูน่านะคะ เป็นทูน่าในน้ำมันพืช หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง หรือว่าน้ำปลา เอ้ย น้ำเกลือนะคะ ก็แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ ก็จุดวันนี้ก็มีทูน่าแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะใส่ประมาณ2กระป๋องลงไปนะคะ อันนี้เราก็ปรุงเครื่องแค่พริกไทยแล้วก็เกลือแล้วก็ ขนมนะคะ แล้วก็มะนาวแค่นี้เองจบ อันนี้ก็จะใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทย ใครมีพริกไทยป่นก็ใส่พริกไทยป่นนะคะ ถ้าใครมีแบบปั่นก็ใส่ไปเลย อันนี้เหมือนจะเสียแล้วเนาะ นี่ทำไมมันไม่ออกเพื่อนๆ น่าจะ ตรงที่เป็นใบมีดอาจจะเสียแล้วก็ได้ มันไม่ค่อย ตันให้อ่ะ โอ้ ได้ประมาณเท่านี้แหละ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่หน้ากระป๋องลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องเอาน้ำมันออก ว่าน้ำมันนี่จะเพิ่มความอร่อย นี่แล้วก็ใส่2กระป๋องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนนะคะ คนไป อันนี้ก็ริซอตโต้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอาหารของชาวอิตาลีเนาะ พอดีคุณสามีเขาวันนี้เขาอยากจะกินอาหาร แบบนี้ก็ต้องจัดให้นะคะ จัดให้ นี่ เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเราก็จะมาบีบมะนาวนะคะ ก็จะปล่อยให้แห้งอีกนิดนึงนะคะ พอดีน้ำมันยัง เหลืออยู่เนาะ จะปล่อยให้แห้งอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมาบีบมะนาวใส่เลย นี่เราก็จะบีบมะนาวใส่เลย ก็แล้วแต่คุณชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ใส่ไป เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะ วันนี้ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะ Thank you so much everybody everyone. This is my risotto. โอเคค่ะ ข้าวเราก็พอดีเป๊ะๆเลย ตักให้เพื่อนๆดูสิคะ ดูสิคะ เนาะ น่ากิน โอเค เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวจะแห้งมากเกินไป โอเค ตอนนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ง่ายๆเอง บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ บ๊ายบายเพื่อนๆ ก่อนจะบ๊ายบายก็เจอหน้ากันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยค่อยไปนะจ๊ะก็วันนี้จุ๊บ madam finland บ้านนอกก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำกับข้าว วันนี้ก็จะเป็นอาหารของโปรดของคุณสามี ซึ่งเป็นอาหารอิตาลีนะคะ ที่เขาเคยกินมานะ วันนี้จุ๊บก็เลยพาเพื่อนมาลงมือทำแบบง่ายๆมากเลย ก็ยังไงก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย